ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกล่าวแสดงความคิดเห็นที่ดูจะสร้างความไม่พอใจให้กับฝั่งยูเครน เมื่อเขาพูดว่ายูเครนไม่ควรเริ่มต้นทำ
Happened. I've been watching this for 3 years. It's a war that would have never happened if I was president.
สงครามกับรัสเซีย
And I've been watching these
คำกล่าวที่ดูเหมือนจะเป็นการตำหนิยูเครนของ ทรัมป์เกิด
people being killed at levels that you've rarely seen, not even close,
ขึ้นที่คฤหาสน์ มาอาลาโก ที่รัฐฟลอริดา ภายหลังจากมา โกรูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
since the Second World War.
ต่างประเทศสหรัฐเดินทางไปเข้าร่วมการเจรจาระหว่างฝั่งสหรัฐและรัสเซียที่ซาอุดีอาระเบียเพื่อมุ่งยุติสงครามในยูเครน
And I'm very disappointed.
โดยที่การเจรจาครั้งนี้ไม่มีตัวแทนจากยูเครนร่วมโต๊ะเจรจาด้วย นอกจากนี้ทรัมป์ยังตำหนิคณะผู้เจรจาว่าการหารือเพื่อยุติสงครามสามารถทำได้ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน โดยไม่ต้องรอจนเกิดความสูญเสียทั้งด้านชีวิตและทรัพย์สินมากถึงขนาดนี้ ขณะเดียวกันทรัมป์ยังย้ำถึงความล้มเหลวสมัยประธานาธิบดีไบเดนว่าไม่สามารถหาสันติภาพให้กับรัสเซียและยูเครนได้
And I think I have the power to end this war. And I think it's going very well. But today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for 3 years. You should have ended it 3 years. You should have never started it. You could have made a deal.
คำพูดของทรัมป์ทำให้เขาถูกโจมตีอีกครั้งว่ามีข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เพราะรัสเซียเป็นฝ่ายเปิดการโจมตียูเครนก่อน ซึ่งสื่อท้องถิ่นสหรัฐยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่า ทรัมป์ไม่ได้กล่าวถึงประเด็นที่รัสเซียก็มีความล้มเหลวในการยุติสงครามที่พวกเขาเป็นฝ่ายรุกรานเพื่อนบ้านอย่างยูเครน เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 ด้วย ทั้งนี้ทรัมป์ยังกล่าวว่าเขาคิดว่ามีโอกาสที่
Should have never even happened, even without the United States.
ดีที่จะยุติ
Look,
สงครามในยูเครน
we had
แต่เขาเอง
a president who was grossly incompetent.
ก็รู้สึกเคืองใจเล็กน้อยที่มี เสียงวิพากษ์
He had no idea what he was doing.
วิจารณ์ถึงกรณีที่ไม่มี
He said some very stupid
ยูเครนเข้ามามีบทบาทในการเจรจาระหว่างสหรัฐและรัสเซีย
Thank you.
Thank you, press.
Probably.
Do you have a date in mind? Thank you, press.